ครับเดี๋ยวจะเป็นการแสดงของ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ ซึ่งเขาจะเป็นละครที่เขา เป็น เรื่องราวของผู้ที่ก่อตั้งของกาชาดสกลนะครับ ทีนี้ในในบทละครก็จะมีการที่พูดจาโต้ตอบกัน ซึ่งค่อนข้างจะนะครับเชิญก็ขอให้ต้องตั้งใจฟังหน่อยนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราเราขาด ขาด เอ่อไม่ได้ไม่ได้สนใจฟังนิดนึงมันอาจจะทำให้หลุดได้ทำให้ไม่เข้าใจได้นะครับ ครับขอเชิญชมละครนะบัดนี้ครับ
โอ้เข้าถึงโรงหนังแล้ว อีกสิบนาทีจะถึง แป๊บนึงนะอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยฮัลโหลเฮ้ย แค่นี้นะเฮ้ยปิงป่ะ
เออดินี่ใครเนี่ย
จำได้ป่ะที่อยู่กอซิลล่าน้อยคอนแวนต์น่ะ
อ๋อนึกออกแล้วนึกออกแล้ว
ไกด์ไงไกด์จ้าโอ้ได้ข่าวไปเรียนปัญโญทัยมาเป็นไงบ้างเนี่ย
อ๋อสนุกดีมีกิจกรรมทำมากมายเลยเนี่ยเพิ่งไปปั่นจักรยานทางไกลกลับมาเนี่ย
จริงดิหนุกป่ะ
สนุกดีใจ
เราเหรอ เนี่ยใกล้จะสอบอีกแล้ว หนังสือก็ยังไม่ได้อ่านเลย โอ้ยว่าจะไปคลายเครียดดูอวตารซะหน่อยไปด้วยกันปะ
อ๋อไปไม่ได้หรอกโรงเรียนยังไม่ให้ดูทีวีอ่ะไอ้ยังไม่ให้ดูหนังอ่ะ
หรอ
เราเด็กดีอ่ะทำตามครูทุกทุกอย่างเลย
ฮะงั้นไปดูทีวีบ้านเราก็ได้ได้ปะ
อ๋อโรงเรียนก็เราก็ยังไม่ให้ดูทีวีเหมือนกัน
งั้นไฮไฟสเปซทวิตอะไรพวกเนี้ยที่นายเคยคอมเมนต์เราบ่อยๆอ่ะ
อ๋อ เลิกหมดเล่า
จริงดิ เออแบบนี้นายก็ไม่รู้ข่าวอะไรเลยดิ ว่าที่เฮติอ่ะเกิดแผ่นดินไหวมีคนบาดเจ็บมากมายเลย มีจากหลายๆประเทศเข้าไปช่วยเหลือรวมทั้งประเทศไทยด้วย ที่อะไรนะอ๋อสภากาชาดอ่ะเอ๊ะแต่มันอยู่ตั้งอยู่บนถนนอะไรนะ
อ๋ออังรีดูนังไง
นั่นแหละเอ๊ะว่าแต่ทำไมนายรู้เนี่ย
อ๋อก็โรงเรียนเราอ่ะพาเด็กนักเรียนเนี่ยไปช่วยงานอยู่บ่อยๆไปช่วยผู้ประสบภัยอ่ะ
รอ
อืม
เอ๊ะแต่ใครเป็นคนก่อตั้งสภากาชาดเนี่ย
ก็อังรีดูนังไง
เอ๊ะ ทำไมนายรู้ได้ไงอ่ะ ฮะ
อืมก็คุณครูเราเล่าให้ฟังอ่ะ
รอเอ๊ะว่าแต่เขาเป็นคนฝรั่งเศสอะ
ป่าเขาเป็นคนสวิส
ฮะ เอ๊ะ นายรู้ได้ไงอ่ะ
ก็บอกไปแล้วอ่ะเล่าให้ฟังป่ะ
เอาดิ
อ๋อเรื่องมันก็มีอยู่ว่า
นี่ก็วันปิดเทอมของอังรีดูนังแล้วนะ
ใช่ นี่ก็บ่ายแล้ว ทำไมอังรีดูนังยังไม่กลับมาอีกล่ะ
ผมกลับมาแล้วครับ การเรียนของผมครับ แล้วผมขอออกไปเล่นอนุญาตไปเล่นข้างนอกนะครับ
ได้แล้วอย่าไปไกลล่ะ
ขอบคุณครับ
ผลการเรียนของอังรีดูนังเป็นยังไงบ้าง
เขาเรียนได้คะแนนดีทุกวิชาเลย ต่อไปคงเป็นกำลังหลักของครอบครัว และเป็นพ่อค้าที่ดีเหมือนกับเธอ
ใช่ ฉันก็คิดอย่างนั้น แต่ฉันกังวลอยู่อย่างหนึ่ง เขามักจะมีจิตใจที่เอื้ออารีเกินไป ฉันกลัวว่าเขาจะโดนหลอกโดยพวกที่คิดไม่ซื่อ
เขาฉลาดพอที่จะเอาตัวรอดได้ อย่ากังวลไปเลย
ก็จริงอย่างที่เธอว่า นี่ก็บ่ายแล้ว เดี๋ยวฉันไปทำงานต่อนะ
อย่าลืมกลับมาทานข้าวเย็นด้วยล่ะ
ลุงลุงลุงจะเอาปลาพวกนี้ไปทำอะไรอะครับ
ลุงก็เอาไปทำอาหารกินนะสิหลาน
แต่มันยังไม่ตายนะครับ
เออ ก็ก็เห็นอยู่ลุงเพิ่งจะจับมาเนี่ย มันก็ยังไม่ตาย
แต่มันน่าสงสงสารออกนะลุงลุงปล่อยไปเถอะ
อืมปล่อยไปแล้วลุงจะเอาอะไรกิน
ลุงก็เอาเงินไปซื้ออาหารกินสิลุง
ลุงมีเงินที่ไหนเล่าโอ้
ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอซื้อปลาพวกนี้ลุงจะได้เอาซื้อเอาเงินไปซื้ออาหารกินนะครับลุง
เออ ก็ดีเหมือนกันนะ
แล้วลุงขายเท่าไหร่ครับ
ลุงคิดตัวละห้าฟรัง มีสามตัวก็ยี่สิบฟรังพอดี
โอ้ย มันสิบห้าฟรังไม่ใช่เหรอครับลุง
ยี่สิบนะ
สิบห้า
เออ ลุงคิดผิดโทษทีโทษสิบห้าสิบห้า
บายบาย
คุณพ่อคุณแม่ครับ ผมคิดว่าผมจะขยายธุรกิจของเรา ให้กว้างให้กว้างไกลยิ่งขึ้น
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องติดต่อต่างประเทศนะสิ
เท่าที่พ่อรู้ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ไม่มีอาณานิคมในต่างแดนเลย
ใช่ครับ แต่ว่าประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเป็นประเทศต้นกำเนิดเดียวกับเรา มีอาณานิคมอยู่มากมาย ผมก็อาจจะใช้อาณานิคมเหล่านั้นให้เป็นประโยชน์
แล้วลูกจะไปประเทศไหนล่ะ
ผมคิดว่า ผมจะไปลงทุนที่ประเทศแอลจีเรีย น่าจะเป็นช่องทางที่ดีที่สุดครับ
แล้วลูกจะเริ่มเดินทางเมื่อไหร่
ผมคิดว่า ผมจะเตรียมตัวอีกสามเดือนแล้วจะเริ่มออกเดินทางครับ
แล้วลูกแน่ แล้วลูกตัดสินใจดีแล้วเหรอ
ใช่ครับ ผมตัดสินใจดีแล้ว
ถ้าลูกตัดสินใจดีแล้ว ก็ตกลงตามนี้ก็แล้วกัน
ขอบคุณครับพ่อ ธุรกิจของเราตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างแล้วเอ็ดเวิร์ด
ธุรกิจของท่านดำเนินไปได้ดี แต่ต้นทุนในการผลิตยังคงสูงอยู่ ผมคิดว่าถ้าเราสามารถลดต้นทุนการผลิตได้ กำไรของเราก็จะมีมากขึ้นครับ
เรื่องนั้นฉันก็คิดไว้เหมือนกัน การที่จะลดต้นทุนในการผลิต เราจะต้องนำพลังงานจากธรรมชาติเข้ามาช่วย ฉันคิดว่าฉันจะขุดคลองเข้าไปในที่ของเรา
แต่การขุดคลองต้องขออนุญาตประเทศฝรั่งเศสก่อนนะครับ เราจะไปเข้าไปขุดโดยพลการไม่ได้
ใช่ เรื่องนั้นฉันรู้แล้ว ฉันจึงเตรียมหนังสือขออนุญาตไปทางฝรั่งเศส ให้เธอช่วยไปจัดการให้ทันที
ครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
สามอาทิตย์ผ่านไป สามเดือนผ่านไป
เอ็ดเวิร์ด
ครับ
มีหนังสือตอบกลับมาจากทางฝรั่งเศสหรือยัง
ยังเลยครับ
อะไรกัน นี่มันตั้งสามเดือนแล้วนะ ถ้าคืนยังชักช้าต่อไป ธุรกิจของฉันต้องขาดทุนย่อยยับแน่ เอ็ดเวิร์ด เตรียมตัวให้พร้อม เราจะเดินทางไปฝรั่งเศสกันพรุ่งนี้
ครับท่าน
สวัสดีครับ ผมชื่ออังรีดูนัง มาจากประเทศแอลจีเรีย ผมมาสอบถามเรื่องหนังสือขออนุญาตขุดคลอง เข้าไปยังที่ของผม ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ
อ๋อ เรื่องนั้นน่ะเหรอ ฉันไม่รู้หรอก นี่ลองไปถามคนนู้นดูปะ
สวัสดีครับ ผมชื่ออังรีดูนัง มาจากประเทศแอลจีเรีย ผมมาสอบถามเรื่องหนังสือขออนุญาตขุดคลองเข้าไปยังที่ของผม ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ
เรื่องขุดทองเหรอ ผมไม่รู้หรอก ลองไปถามท่านกงสุลนู่นดูดิ
สวัสดีครับ ผมชื่ออังรีดูนัง มาจากประเทศแอลจีเรีย ผมเดินทางมาสอบถามเรื่องหนังสือขออนุญาตขุดคลองเข้าไปยังที่ของผม ตอนนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับ
ขุดคลอง เรื่องอะไร ผมไม่เห็นรู้เรื่องเลย ยังไม่ได้รับรายงานเลยนะเนี่ย มาผิดหรือเปล่า
ไม่ผิดครับท่าน
อลองโซ
ครับท่าน
ลองดูซิ เรื่องการขุดคลองของคุณ อีลูตุงนัง อังรีดูนัง
ข้าคงอนุมัติให้เจ้าไม่ได้
ทำไมล่ะครับท่าน
เพราะผมไม่มีอำนาจพอนะสิ
แล้วใครที่พอที่จะมีอำนาจอนุญาตให้ผมได้ล่ะครับท่าน
ก็มีแต่จักรพรรดินโปเลียนที่สามพระองค์เดียวที่จะอนุมัติให้คุณได้
แล้วท่านพอจะทราบไหมนะครับว่าตอนนี้พระองค์ประทับอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้น่ะ พระองค์ประทับอยู่ที่ประเทศอิตาลีเพื่อช่วยอิตาลีขับไล่พวกออสเตรียออกไป
เออแล้วท่านพอจะทราบไหมนะครับว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่
เจ้าถามอะไรไร้สาระจริงๆ ใครจะไปรู้ว่าการรบจะยาวนานเท่าไหร่ สงครามอาจจะยืดเยื้อยาวนานเป็นเดือนเป็นปี ผมไม่รู้หรอก อลองโซ
ครับท่าน
เจ้ารู้หรือเปล่า
ไม่ทราบครับท่าน
ลอเรนซ์ เจ้ารู้หรือเปล่า
ใครจะไปรู้อ่ะ
นั่นน่ะสิใครจะไปรู้ เอาละเอาละถ้าคุณหมดธุระแล้วคุณก็ไปได้ละ อ๋อแต่ผมยังไม่ใช่หมอดูนะที่จะรู้เรื่องนี้นะถ้าคุณอยากรู้จริงๆคุณลองโทรไปเบอร์นี้หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ หกห้าหมอรักฟันธง ไปแล้วนะ
เตรียมตัวให้พร้อมเราจะเดินทางไปอิตาลีกัน ฉันจะไม่ยอมเสียเวลาช้าที่นี่อีกแล้ว
จะอ่านหนังสือเล่มนี้ดูเรื่องล่ะสนุกมากเลยนะ
อ๋อยังไม่อ่านเลยครับท่าน พอดีกำลังอ่านเรื่องนี้อยู่ เดี๋ยวว่าจะขอยืมท่านหน่อย
โอเคงั้นเข้าเอาตัวนี้แล้วกัน ไปปลุกลอเรนด้วย
รอเล่น ออกฉากกันหมดแล้ว
ผลการเจรจากับจักรพรรดินโปเลียนที่สามเป็นอย่างไรบ้างครับ และทำไมท่านถึงมานั่งวันนี้ล่ะครับ
ฉันยังไม่ได้พูดคุยกับจักรพรรดินโปเลียนเลย ท่านนายพลบอกว่า เวลาหน้าสิ่วหน้าขวานยามสงครามเช่นนี้ พระองค์ไม่มีเวลามาสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นนี้หรอก
แล้วคุณอังรีจะไม่กลับประเทศสวิตกันเหรอครับ
ไม่หรอก ฉันไม่อยากจะเสียเวลาเดินทางไปไปมามา
แล้วเมื่อไหร่สงครามจะเริ่มล่ะครับ ท่านพอจะทราบไหมครับ
ท่านนายพลบอกฉันว่าสงครามจะเริ่มขึ้นวันนี้ ที่ทุ่งราบตรงนู้นน่ะ ทุ่งราบซาฟาริโน ตรงทุ่งราบนั้นจะเป็นเป็นจุดสมรภูมิขั้นแตกหัก
คนปืนเตรียมยิง ยิง ปัง
เพื่อจักรพรรดิฝรั่งเศส พลปืน เตรียมยิง ยิง
ปัง
ทหารตามข้ามา
เราชนะแล้ว
เอ็ดเวิร์ด ทหารที่บาดเจ็บเหล่านี้ จะมีใครช่วยเหลือพวกเขาหรือไม่
อ๋อ ไม่มีหรอกครับ ในยามศึกสงครามแบบนี้ ผู้ผู้ที่บาดเจ็บก็เสียชีวิตเป็นเรื่องธรรมดา แต่ผู้ที่สามารถเอาชีวิตรอดได้ก็จะมีชีวิตรอดไป ส่วนผู้ที่เหลือไม่มีใครสนใจหรอกครับ
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ พวกเขาแค่บาดเจ็บ ถ้าหากมีใครช่วยเหลือพวกเขา พวกเขาก็จะสามารถรอดชีวิตได้ ฉันทนยืนอยู่เฉยๆไม่ได้หรอก เราไปช่วยพวกเขากันเถอะ
แต่พวกเขามีกันเยอะมากเลยนะครับ
ยังดีกว่ายังดีกว่ายืนอยู่เฉยๆไม่ใช่เหรอ นี่พวกนาย
โอ้ย ฮะอะไร
มาช่วยฉัน ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บพวกนี้หน่อยสิ
โอ้ยไม่ได้หรอก เรื่องอะไรอ่ะ พวกเราก็ต้องไปทำงานเหมือนกันนะ ไม่มีเวลามาทำอะไรไร้สาระอย่างนี้หรอกพวกทหารที่บาดเจ็บอ่ะ ก็ปล่อยไปเถอะ เดี๋ยวก็ตายกันเอง
ใช่ในยามศึกสงครามแบบนี้ข้าวก็หาเงินทองก็หายาก
ไร้สาระ พวกท่านพูดอย่างนี้ได้ไง พวกเขาเป็นเป็นคนนะ เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าฉันจ้างพวกนายคนละห้าสิบฟรัง ต่อวันแลกกับการช่วยเหลือพวกเขา จะเอาไหม นี่พวกนาย ทำไมถึงไม่มาช่วยฝั่งออสเตรียกันบ้างล่ะ
พวกเขาเป็นศัตรูของพวกเรา พวกเขามารุกรานประเทศของพวกเรา เขาจะเราจะไปช่วยเขาทำไมอ่ะ
แต่ดูให้ดีก่อน ตอนนี้พวกเขาเป็นศัตรูของพวกท่านหรือไม่ พวกเขาไม่สามารถที่จะเป็นศัตรูกับใครอีกแล้ว พวกเขาบาดเจ็บ หากถอดเครื่องแบบพวกเขาออกมา เขาก็เป็นเหมือนเหมือนมนุษย์ทุกคน ไม่สามารถแยกออกได้หรอก ได้โปรด ช่วยเหลือพวกเขาด้วยเถอะ ขอบใจพวกท่านมาก ฮ่าเสร็จสักที
คุณอังรีครับจักรพรรดินโปเลียนที่สามกลับประเทศฝรั่งเศสแล้วครับทำไงดีครับ
เรื่อง ธุรกิจ แอล ที่ ที่แอลจีเรีย นี่ก็สำคัญ เรื่องการช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ นี่ก็สำคัญเช่นกัน เอาล่ะ ฉันรู้แล้ว ฉันจะกลับอิตาลี ฉันจะกลับสวิตเซอร์แลนด์ ฉันมีเรื่องสำคัญกว่าที่จะต้องทำ ไปกันเถอะเอ็ดเวิร์ด
ครับท่าน
การที่ผมเชิญทุกท่านมาในวันนี้ เพื่อจะปรึกษาเกี่ยวกับสนธิสัญญาช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ ตามที่คุณอังรี ดูนังต์ได้เขียนถึงความจำเป็นที่ต้องช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ในสงคราม